เดินในงานมอเตอร์โชว์ใช้รถยนต์โตโยต้าได้รับสิทธิพิเศษมากมายเช่นกันครับ ใครที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน T-Connect หรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลด ลองเดินเข้ามาดูด้านหลังบูธได้เลยนะครับ เขาก็จะมีเคาน์เตอร์มีการบริการ และก็ให้บริการให้กับผู้ใช้รถยนต์โตโยต้าทุกท่านเช่นกันครับ
แกรม TCFR Plus ทำอะไรบ้างครับ
ของเรานะคะจะเป็นโปรแกรมที่อยู่ในแอปพลิเคชันของ T-Connect ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อรถโตโยต้านะคะซึ่งเป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่ที่มาในงานมอเตอร์โชว์ค่ะ ซึ่งก็จะได้ผูกแอปพลิเคชัน T-Connect ในโทรศัพท์ใช่ไหมคะซึ่งของเราเนี่ย TCFR Plus ของเราเนี่ยค่ะเป็นโปรแกรมดูแลรถหรือว่าเป็นการเช็คระยะค่ะทุกๆ 10,000 โล แนะนำคุณลูกค้าเอารถมาเช็คระยะตามรอบค่ะ เพื่อคุณลูกค้าเนี่ยเช็คระยะตามรอบนะคะครบนะคะ 5 ครั้งอะค่ะ จะเริ่มเข้าในการ warranty ก็คือในเรื่องของจะมีเรื่องของคะแนนสะสม Alive X นะคะเพิ่มให้นะคะใช้เป็นส่วนลดต่างๆได้ หรือว่าจะเป็นส่วนลดในการเช็คระยะ 10%ค่ะส่วนลดในการเช็คระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต่างๆ เมื่อคุณลูกค้าเข้าเช็คระยะครบกำหนด 7 ครั้งต่อเนื่องนะคะ ก็คือจะได้คะแนน Alive X เพิ่มนะคะเป็น 2 เท่าค่ะ แล้วก็จะได้ส่วนลดนะคะในการเข้าเช็คระยะ 15%ค่ะ รวมถึงยังมีเขาเรียกว่าส่วนลดในการเรียกว่าเปลี่ยนยาง หรือแบตเตอรี่หรืออะไรต่างๆ ที่จะเป็นอะไหล่สิ้นเปลืองด้วยนะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าค่ะเช็คระยะครบ 9 ครั้งนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าจะได้เข้านะคะในใช้สิทธิ์ในการ warranty รถต่อเนื่องถึง 8 ปีค่ะ หรือ 225,000 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็จะได้คะแนน Alive X เพิ่มเป็น 2.5 เท่านะคะ แล้วก็จะได้ส่วนลด 1.5%ในการเช็คระยะค่ะ แล้วก็จะได้ส่วนลดต่างๆ ในการเปลี่ยนในเรื่องของอะไหล่แล้วก็พวกของเหลวต่างๆค่ะ ที่เป็นเรียกว่า อะไหล่สิ้นเปลืองค่ะ และยังได้สิทธิพิเศษในการซื้อรถคันใหม่นะคะ ซึ่งตรงนี้จะบอกเหมือนเป็น reward อะค่ะ 5 ครั้งก็คือจะเป็นระดับ Silver นะคะ แล้วก็ 7 ครั้งจะเป็น Gold ค่ะ แล้วก็ 9 ครั้งเป็น Diamond และทีเนี้ยจะบอกว่าความพิเศษของเขาก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยค่ะ รถของ Toyota เนี่ยค่ะเขาจะ warranty ที่ 3 ปี 100,000 กิโลเมตร หรือว่าบางเขาเรียกว่าบางโปรโมชั่นจะเป็น 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้ค่ะทาง TCFR Plus ค่ะ เราเพิ่มให้เป็น 8 ปีหรือ 225,000 กิโลเมตรค่ะอย่างคุณลูกค้านะคะนำรถเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์โตโยต้าค่ะ ให้ครบกำหนดทุกๆ ครั้งให้ครบ 9 ครั้งค่ะ หรือถ้าคุณลูกค้าเนี่ยบอกว่า รถน่ะเก่าแล้วอะไรเงี้ยคืออาจจะหลายปีแล้ว 5 ปี 6 ปีแล้ว สามารถกลับมาได้ไหม กลับมาได้ค่ะ คุณลูกค้าก็นำรถที่อายุประมาณ 6 ปีนะคะอ่ะเข้ามาเช็คระยะนะคะ 10,000 กิโลก็คือทุกๆ 6 เดือน ครบ 2 ครั้งค่ะ เราจะ warranty ให้ถึงปีที่ 8อ่ะแล้วอันเนี้ยคือเราจะ warranty เรื่องอะไรก็คือเรื่องของเกียร์แล้วก็เรื่องของเครื่องยนต์ค่ะ